ใครที่เน้นความประหยัดได้รถปีใหม่นะคะได้รถปีใหม่ได้ความประหยัดได้ความการดูแลรักษาได้รถตลาดด้วยนะคะเจ้านี้เลย
มิตซู
มิตซูไททัน4ประตู
ค่ะตัวนี้มิตซูไททันนะคะ4ประตูนะคะเครื่อง
นะคะ
2.4 นะคะตัวนี้ปี 2013 นะคะปี 2013 ราคาพิเศษแค่ 299,000 บาทนะคะตัวนี้ราคาพิเศษเลยนะได้ปี 2013 นะคะติดแก๊สให้เรียบร้อยประหยัดแน่นอนนะคะตัวนี้
คันนี้จะบอกว่าได้ความคุ้มสุดๆตรงไหนพี่เดือน
ค่ะ
เครื่อง 2.4 เบนซินนะคะติดแก๊ส CNG ออกห้างนะคะติดแก๊ส
อ่าฮะ
CNG ออกห้างแถมได้ตัว plus นะคะตัว plus ก็คือตัวยกสูง
ไททันพลัส
นะเป็นไททันพลัสยกสูงนะคะปี 2013 ราคา 299,000 บาทใครที่หารถไปทำมาหากินนะคะเน้นความประหยัดนะคะไม่ต้องกลัวว่ารถ4ประตูจะกินน้ำมันมากไหมนะคะตัวนี้เลยติดแก๊ส CNG ประหยัดมากๆนะแล้วเป็นแก๊สออกห้างด้วยพี่เดือน
ประหยัดแน่นอน แก๊สออกห้างไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเนาะเพราะระบบแก๊สเขาดีอยู่แล้วนะคะตัวนี้ ก่อนที่จะออกนะถ้าสมมติใครซื้อรถติดแก๊สไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเราจะมีทีมช่างทีมงานตรวจสอบสภาพรถเช็คสภาพรถให้นะคะปรับสภาพรถให้นะคะตัวนี้สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ
แล้วสีน้ำตาลเป็นสีที่สดใสมากเป็นสีสวยด้วยนะคะแล้วมิตซูไททันนะคะลูกค้าได้รถปีใหม่
สวย ใช่ ใช่
ได้รถปีใหม่แถมอะไรรู้ไหมคะพี่เดือนได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ
ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ
รถปี 2013 เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์นะคะเชิงพาณิชย์ตรงไหนนั่งได้ด้วยขนของได้ด้วย
อือฮึใช่ค่ะ
นะเป็นรถนั่งส่วนบุคคลท้ายบรรทุกฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะได้เป็นดอกเบี้ยเท่ากับเก๋งเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะตัวนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
รถเก๋งใช่ค่ะดอกเบี้ยพิเศษ
2.79 นะคะยอดผ่อนก็เบาๆเลยเหมือนเดิมผ่อน 5,000 กว่าบาท
เบามาก 5,000 กว่าบาท
นะ
72 งวดนะคะตรงนี้
72 งวดนะ
รายได้ขั้นต่ำก็ดูเท่าไหร่
10,000
10,000 บาทขึ้นนะคะตรงนี้นะ
10,000 บาททำไมเราถึง
ใครมีรายได้ 10,000 บาท
ตัวนี้นะคะก็จะมีบันไดด้วยนะคะมีทั้งบันไดนะคะมือเปิดโครเมียมคือเขาแต่งมาเรียบร้อยอะเนาะลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องแต่งเพิ่มสีจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะลูกค้าขาสีน้ำตาลอ่อนๆไม่ได้ฉูดฉาดไม่ใช่สีฉูดฉาดมากเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายอ่ะนี่มีรอยขีดข่วนเรายังมองไม่เห็นเลยช่างภาพก็มองไม่เห็นค่ะรอยขนแมวคือรถที่เป็นรถที่สีที่ดูแลรักษาง่าย
สีเทา ใช่ค่ะ อือฮึ
นะคะไม่ต้องไปขัดสีบ่อยๆไม่ต้องไปล้างบ่อยๆนะสีนี้ล้าง2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้
ใช่ค่ะ
นะ เราบอกเลยว่ามัน
3 เดือนครั้งได้ไหม
เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะ
3 เดือนครั้งได้ไหม
นะแล้วก็เนี่ยค่ะแก๊ส CNG ออกห้างเขาก็จะติดข้างหลังมาแบบนี้เป็น standard เลยนะคะนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
CNG ออกห้างนะประหยัดจริงๆนะ
ใช่ ถ้าแก๊สที่ติดออกจากห้างเนี่ยจะเป็นถังที่วางอยู่ตรงนี้ถ้าเรามาติดเองอย่าง LPG หรืออะไรจะติดใต้ท้องนะคะ
ใช่อยู่ใต้ท้องอยู่ใต้ท้อง
สังเกตได้ง่ายๆเลยถ้าเป็นรถที่ติดออกมาจากศูนย์เนี่ย จะอยู่อย่างนี้เลยถังแก๊สนะมีฝาครอบให้อย่างดีนะเสร็จสรรพได้มาตรฐานแน่นอน
ใช่ ใช่ ฝาครอบของไม้ว่ากระบะเขายังไม่เคยบรรทุกหนักเลยแล้วก็ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ
ด้านหน้ากัน
ภายในจะเป็นสีดำนะคะเป็นรุ่นพิเศษของไททันอันนี้คือภายใน standard ออกศูนย์เลยเป็นภายในดำนะคะ ภายในดำมาเองมาจากศูนย์ไม่ใช่มาทำเองนะอันนี้เป็นรุ่นท็อปเขาก็จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยของมิตซูไททันนะคะ4ประตูรุ่นพัดนะ มิตซูไททัน4ประตูเครื่อง 2.4 CNG Plus นะคะราคา 299,000 บาทปี 2013 ได้รถปีใหม่สภาพเดิมๆนะคะสภาพเดิมๆคุ้มอเนกประสงค์
จ้ะ
ป่ะ
เอาเข้ารถมาจอด
นี่นะคะซูมดูได้เลยสภาพภายในสวยจริงๆนะคะเดิมๆเลยค่ะ
ใครจอดรถ สู่ไททันนะคะ4ประตูนะคะตัวนี้ไททันพัดนะคะพัดก็คือตัวยกสูงนะคะตัวนี้เครื่อง 2.4 นะคะ 2.4 ติดแก๊ส CNG ออกจากโรงงานมาเลยนะคะราคาก็คือพิเศษเหมือนกัน 299,000 บาทนะคะ299นะคะผ่อนค่างวดตกอยู่แค่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ72 งวดเนาะรายได้ขั้นต่ำที่สามารถซื้อรถได้ก็คือ
10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทค่ะ สำหรับวันนี้เนาะเราก็คุยมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณนะคะลูกค้าที่ติดตามเราอยู่เนาะ
สำหรับวันนี้เต๋าและพี่เดือนแล้วก็ทีมงานกฤษดาฟู้ดคาร์นะคะต้องขอลาท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ จ้ะ ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอลาก่อน
นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ